ถ้าคุณบอกว่าผมอายุ 80 ลองมาอยู่กับผมแล้วจะรู้ว่า 80 ก็ดีเหมือนกัน
ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำกว่านี้
ยอกยอกยอก ครับ
อยากให้เธอเปิดใจ
มางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟงฟิงฟงฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
กันฉันคงทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะ
Love is fucking shit ไม่เข้าใจสักนิดฉันนั้นทำอะไรผิดไปได้แต่ why why why
Stay with me 真夜中のドアを叩き帰らないでと。
ไปดีๆอยู่เลย นี่เขาทิ้งกูไปแล้ว
What you know about rolling down in the What you know about rolling down in the
สาวกระโปรงเหียดมือนี่ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอ ผู้บ่าว ขี่มอเตอร์ไซค์ ออกบ้านตั้งแต่เศร้า
ตอนที่ เราสองหน้าอยู่ด้วยกันเนี่ย ฉันมาทำอะไร ผมเห็นแฟนคลับทุกๆคนเนี่ย ผมอยากพาทุกคนเนี่ยมาทำข้อสอบมากเลย
เฮ้ยข้อสอบอะไรอ่ะ
เพราะว่าทุกคนคือคำตอบของผมนะครับ
เฮ้ยว่าสั้นไป ว่าสั้นว่าสั้นอ่ะว่าสั้นอายุมันตาละน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาไม่ใช่ทุกคนเลย
แล้ว
พวกเรามางานนี้นะ Idol Exchange ตอนแรกนะพวกเราเป็นบอยแบนด์กันอยู่ดี
ใช่
ตอนนี้ Exchange เป็นซุปเป็นอะไรนะ
ซุปเปอร์เกิร์ลไหนไหนขอดูด้วย
เราว่าดาว TikTok แล้วนะครับตอนนี้
เราถึงผมจะไม่ใช่คนเก่งที่ชนะใจใคร แต่อย่างน้อยผมก็ขอเป็นคนทั่วไปที่ชนะใจพวกคุณได้หรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ ผมตั๋งครับแฮชแท็กตั๋งต้าวเด๋อครับ
ฉันควรหยุด รู้ว่าจะเดินต่อไปหยุด ไม่รู้จะเอายังไง ใจมันสับสนให้ทนกันไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
คนบางคนน่าเห็นใจ เดินเดินไปแล้วเสียหลัก เดินไปเจอความรักตีรวน ทำเอาใจแทบร่วงหล่นทำเอาคนเราเสื่องซึม
มิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดัง
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมาย
Done just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
กระต่ายกับเต่าดอกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าดอกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าดอกเด็ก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  อย่ายุ่งมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอพอเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเหวอปังปังปัง
กะละมังสักผ้าฟังเด้อล่าผ้าแซ่กะละมัง ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้าฟังเด้อล่าผ้าแซ่กะละมัง
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใดปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโล
Abang Jago. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago.
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
Yeah. Work it. I wanna see you dance, dance, dance. Work it.
ขอสักทีดิไม่ได้ ไปมีเรื่องกับเขา
หัวใจและเต้นคล่อมจังหวะ เห็นหน้าแฟนเก่ายามใดถ้าหล่อลดลงอีกน้อยลืมมือละน้อยก็คงพอได้ คิดพ่อหน้าอายยามใด คิดพ่อหน้าอายยามใดฟังเสียงหัวใจท่องจำคำเก่า
แฟนเก่าเป็นบ่เศร้ารอเป็นบ่เศร้ารอเป็นบ่เศร้ารอ